สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแอดมินอีกครั้งนะคะ โดยวันนี้เราจะนำเสนอข่าวที่เป็นประเด็นร้อนในกระแสโลกโซเชียลกันอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือด่วนทิดกาโตะยอมรับแล้วเบิกเงินวัดไปจริง หกแสนบาทนะคะ โดยทิดกาโตะชื่อจริงพงศกรจันแก้ว ยอมรับว่าเบิกเงินวัดไปจริง หกแสนบาทนะคะ ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาส โดยจะให้ช่างไปเป็นคนเบิกเพื่อนำเงินไปให้คนกลางซึ่งจ่ายสีกา ตองและสื่อนะคะ ยืนยันกับหนุ่มกรรชัยว่าวันนี้จะนำเงินจากญาติไปคืนให้วัด แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาเอาเงินวัด เพราะแต่คนกลางจะเป็นคนเร่งและให้เอาเงินให้ด้วย โดยเรามาดูประวัติที่ทิดกาโตะออกมาครั้งแรกจะบอกว่าคลิปไม่ใช่เสียงของอาตมาแต่เป็นเสียงคล้ายและไม่มีความสัมพันธ์กับสีกาตองนะคะ ครั้งที่สองจะยอมรับความสัมพันธ์กับสีตากอง และใช้เงินส่วนตัวในการให้ไม่ใช่เงินวัดนะคะ ซึ่งโดยคดีการยักยอกทรัพย์ยอมความได้แต่ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเราก็จะยอมความไม่ได้นะคะ ก็นี่เป็นประเด็นร้อนก็ยังเป็นกระแสฮิตฮอตกันในสังคมกันอยู่นะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ